เจ้าหน้าที่กองบังคับการตำรวจตรวจคนเข้าเมือง1นะคะได้สนธิกำลังร่วมกับสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือปปส.บุกปิดล้อมจับกลุ่มนายเอ็มมานูเอล แอโบอายุ 40 ปี ชาวต่างชาตินะคะผู้ต้องหาตามหมายจับตำรวจสากลในคดีค้ายาเสพติดข้ามชาติหลังกบดานมาอยู่ในกรุงเทพมหานครนานนับปีค่ะโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตามสืบทราบจนพบเบาะแสว่าผู้ต้องหารายนี้เข้ามาหลบซ่อนตัวอยู่ย่านประตูน้ำกระทั่งพบกับนายเอมมานูเอลซึ่งมีรูปพรรณตรงตามหมายจับกำลังเดินอยู่ริมถนนเพชรบุรีใกล้ๆตรงสยามนี่เองนะคะจึงแสดงตัวเข้าจับกุมค่ะจากการตรวจสอบประวัตินะคะพบว่าผู้ต้องหารายนี้เดินทางเข้าประเทศไทยด้วยวีซ่านักท่องเที่ยว 60 วันแต่การอนุญาตนั้นสิ้นสุดมาตั้งแต่ปี 2559 นับดูแล้วนะคะก็เกือบ 10 ปีค่ะ 9 ปีเต็มๆที่ลักลอบอยู่ในประเทศไทยนะคะและที่สำคัญคือยังเป็นผู้ต้องหาหลบหนีหมายจับสากลฐานลักลอบส่งยาเสพติดเกือบ 19 กิโลกรัมไปยังประเทศเกาหลีใต้ค่ะ ภายหลังเข้าตรวจค้นห้องพักนะคะของนายเอ็มมานูเอลภายในโรงแรมย่านประตูน้ำโดยมีผู้จัดการโรงแรมร่วมเป็นพยานก็พบของกลางหลายรายการเลยค่ะได้แก่อาวุธปืนพกสั้น 9 มิลลิเมตร 1 กระบอกอาวุธปืนดัดแปลงเป็นแบลงกันนะคะ 2 กระบอกกระสุนเกือบ 80 นัดรวมทั้งยาเสพติดหลายรายการเช่นกันอาทิไอซ์ 2 กรัมยาอี 1 กรัมไอซ์สีเขียวมิ้นท์ 1 เม็ดพร้อมอุปกรณ์การเสพครบครันเลยค่ะ แม้เจ้าตัวนะคะจะอ้างว่าอาวุธแล้วก็ยาเสพติดทั้งหมดนั้นเป็นของเพื่อนที่นำมาทิ้งไว้แต่เมื่อตรวจปัสสาวะกลับพบว่ามีสารเมทแอมเฟตามีนก็คือมีผลเป็นบวกโดยเจ้าตัวยอมรับภายหลังว่าเพิ่งเสพไอซ์จริงแต่ว่าไม่ได้เสพในวันจับกุมนะคะเสพก่อนหน้านั้นนั่นเองเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อหาก่อนควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วก็เตรียมประสานเพื่อที่จะส่งตัวกลับประเทศต้นทางต่อไปค่ะเพื่อไปรับนะคะในเรื่องของโทษทัณฑ์ต่างๆที่ประเทศต้นทางค่ะ
ครับนี่นะครับโอ้โหยาเสพติดหลายรายการเห็นว่ามียาไอซ์ยาอีแล้วก็มียาไอซ์สีเขียวมิ้นท์ด้วยนี่นะครับนานๆเราจะเจอกันทีนะสำหรับยาไอซ์สีเขียวมิ้นท์ดังกล่าวก็ค่อนข้างที่จะนะฮะแปลกหูแปลกตาอยู่พอสมควรน่าจะเจาะตลาดนะครับสำหรับกลุ่มเป้าหมายที่อาจจะเป็นวัยรุ่นหรือว่านักท่องราตรีเป็นส่วนใหญ่นี่เป็นของกลางยาเสพติดนะครับที่เจ้าหน้าที่สามารถตรวจยึดเอาไว้ได้นั่นเองครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปดูสถิติในการจับยาเสพติดนะครับปีงบประมาณ
อืม ค่ะ
2568 ที่ผ่านมาช่วงระยะเวลารวมทั้งสิ้น 10 เดือนนะครับก็คือนับจากวันที่ 1 ตุลาคมปี 67 นะครับจนถึง 30 กรกฎาคมปี 2568 ที่ผ่านมาถ้าเป็นยาไอซ์เนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติสามารถยึดยาไอซ์ได้แล้วกว่า 41 ตัน เยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับส่วนยาเสพติดประเภทอื่นๆถ้าเป็นยาบ้านะครับ
อืม
10 เดือนเนี่ยสามารถยึดของกลางได้ 851 ล้านเม็ด เฮโรอีนกว่า 1.2 ตัน และเคตามีนอีกกว่า 5 ตันนั่นเองครับส่วนถ้ารวม 12 เดือนเดี๋ยวต้องรอการสรุปผลอย่างเป็นทางการกันอีกครั้งนะครับว่าสถิติในการจับกุมยาเสพติดปีงบประมาณที่ผ่านมา
ค่ะ
1 ปีหรือ 12 เดือนเนี่ยยาเสพติดแต่ละประเภทเนี่ยสามารถจับกุมได้มากน้อยขนาดไหนนั่นเองครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ในเรื่องของจำนวนยาเสพติดนะคะจากการสังเกตก็คือแทบจะไม่ลดน้อยลงไปเลยนะคะมีปริมาณที่เพิ่มมากขึ้นมากขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ทำให้เห็นถึงการปราบปรามยาเสพติดอย่างจริงจังโดยเฉพาะในเรื่องของยาเสพติดนะคะก็เป็นอีกหนึ่งนโยบายนะคะของท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติด้วยนะคะโดยท่านก็เน้นย้ำเมื่อวานนี้นะคะเพราะว่าดิฉันเองก็ได้ร่วมเฝ้าฟังในระบบซูมด้วยเพราะว่าอยากจะรู้ว่านโยบายเนี่ยเน้นเรื่องอะไรเป็นสำคัญบ้างนะคะโดยยาเสพติดเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นแล้วก็จะมีการปราบปรามอย่างจริงจังต่อเนื่องต่อไปค่ะ
ครับแน่นอนเรื่องของยาเสพติดเนี่ยนะครับเป็นนโยบายหลักนะครับไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลชุดไหนก็แล้วแต่แล้วก็มาจนถึงรัฐบาลชุดล่าสุด
ค่ะ
ซึ่งนำโดยคุณอนุทินชาญวีรกูลนี่นะครับก็แน่นอนจะต้องมีการเดินหน้าในการปราบปรามยาเสพติดอย่างเข้มข้นกันต่อไปแม้ว่ารัฐบาลของคุณอนุทินเนี่ยจะบริหารประเทศในช่วงระยะเวลาสั้นๆประมาณ 4 เดือนแล้วก็คุณอนุทินเนี่ยก็ได้มีการประกาศยุบสภานะครับก็คือจะเป็นวันที่ 31 มกราคมอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
4 เดือนในยุคของคุณอนุทินผลงานในการปราบปรามยาเสพติดแล้วก็นำโดยบิ๊กต่ายผบ.ตร.ของเราเนี่ยจะเป็นอย่างไรก็คงจะต้องรอติดตามหลังจากนี้กันต่อไปนั่นเองครับ
ค่ะ